อุ๋งอิ๋งถึงฮักแพงนะครับ นี่เป็นการเปิดเผย เป็นการเปิดใจครั้งแรกของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ และครั้งนี้นะครับได้พูดคุยทางด้านหน้าเวทีซ้อมนั่นเองพี่น้องครับ ซึ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งพูดได้ดีมากๆ อยากให้ฟังกันก่อนพี่น้องครับ แล้วค่อยมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปฟังกันครับ
แล้วก็อยากให้ทุกคนน่ะ คันเห็นคอมเมนต์แบบคมแบบลบๆ จังซี้ อยากให้ทุกคนนั่นผ่าน เพราะว่าอันนี้ก็เคยถืกมาแล้วค่ะ เคยถืกมา ก็คิดอยู่ว่าเฮ็ดจั่งใดเจ้าของจั่งสิอยู่ในโลกอันออนไลน์จั่งซี้ได้
โลกโซเชียลไง
แม่นค่ะ
คือทุกคนเจอคอมเมนต์ลบๆ
แม่นค่ะ
เราจะทำดีขนาดไหนก็ช่าง มีแน่นอนคอมเมนต์ที่ลบๆ
ขอยกตัวอย่างดีกว่า เหมือนน้องฮักแพง อันนี้หนูเห็นน้องตลอด มีความในใจของหนูนะคะ เป็นคนที่อดทนอีหลี คืออยากให้ทุกคนดูตัวอย่างก็คือน้อง เพราะว่ามันสิมีช่องหนึ่งแม่นบ่ที่ว่าน้องคักๆ นะคะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังว่าติ
แม่น
เพื่อยังพ่อบ่เข้าใจ มันเกิดมาคือชีวิตมันไม่มีเคยอะไรให้สังคมเลย มันเกิดมาเพื่อจะมาสร้างลบ
ๆ บางคนก็คิดว่าเป็น FC หนูเด้ บ่แม่นเด้อค่ะ
ไม่ ถ้า FC หนูเขาไม่ทำแบบนั้นแน่นอนเนาะลูก แม่นบ่
ก็สิมาเหมารวมเป็นศิลปินเด้อบัด
ไม่ได้ ดีแล้วพูด ดีแล้วลูกพูด เพราะว่าบางคน ถ้าเขาเป็น FC หนูเขาไม่ทำอย่างนั้น ถ้า FC หนูจริงเขาไม่ทำ
ย่องทางหนึ่งละเป็นด่าอีกทางหนึ่งละสิมาด่าหนูบ่ได้เด้
นี่ไม่ใช่ อันนั้นคือไม่ใช่อีหล่า ไม่ทำแบบนี้ เอาตรงคือย่องอีหล่าไปด่าฮักแพงจังซี้
แม่น FC ฮักแพงก็มาด่าหนูแล้วบัดนี้
นั่น เห็นบ่ นั่นแหละ อันนี้คือคุณไม่ถูกแล้ว เป็นบ่ลูก ทำแบบนั้นคือไม่ใช่ FC อีหล่า นั่นแหละ มันมีช่องที่มัน
บางคนอาจจะคิดว่าอยู่ซื่ออยู่หน้าซื่อน่ะน้องสิเป็นจังได๋ แต่พอได้มาสัมผัสน้องอีหลีแล้ว น้องเป็นกันเองและน้องน่ารักมาก แล้วก็พี่ๆ ทุกคนก็บ่คือในสื่อแหมค่ะ
ครับ
ต่างคนต่างทำหน้าที่แล้วก็ต่างฮักทุกคนค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นคำกล่าวเป็นคำพูดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต่อหน้าศิลปินอีกหลายท่านนะครับ ซึ่งอีหล่าอยากให้เอาแบบอย่าง อยากให้นะครับ ทุกคนเบิ่งน้องฮักแพงเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้านะครับสมมุติว่าเจอสถานการณ์แบบน้องฮักแพงเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งหลายผู้หลายคนก็ฮู้กันดีนะครับ ทราบกันดีนะครับ FC ของศิลปินแต่ละท่านนะครับ โดยเฉพาะ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งจะรู้ดีนะครับว่านะครับ มีหลากหลายมากมายนะครับ คนที่จ้องจะโจมตีนะครับ คนที่ไม่ประสงค์ดีกับศิลปินที่เรารักนะครับ เฉกเช่นนะครับ พี่น้องครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งยกตัวอย่างเฉกเช่นน้องฮักแพงนะครับพี่น้อง ซึ่งน้องฮักแพงก็ได้มี อวตารเอยนะครับ FC ที่ไม่ประสงค์ดีเอยเนาะพี่น้องเนาะ จัก FC ผู้ใดนะครับ ซึ่งผมยืนยันได้ว่าไม่ใช่ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งแน่นอนครับ มาปั่นเพื่อให้เกิดความแตกแยกนะครับ แต่นะครับน้องฮักแพงก็ผ่านมาได้นะครับ เพราะอิหยังวะติ เพราะความอดทน อยากให้อดทน อีหล่าบอกอยากให้น้องฮักแพงอดทนนะครับ และเชื่อฟังนะครับผู้สร้างอย่างหนุ่มโจนั่นเองนะครับ ถึงได้มาถึงตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ณ ตอนนี้นะครับ สิ่งที่หลายผู้หลายคนเคยเข้าใจผิดเกี่ยวกับน้องฮักแพงนะครับ ว่ามาแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นเอย อยากเป็นนัมเบอร์วันเอย นู่นนี่นั่นนะครับ กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่นะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อยากให้เปิดใจรับฟังนะครับ ในสิ่งที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งได้พูดออกมานะครับ และหวังว่านะครับแม่ๆ ทั้งสองฝักสองฝ่ายเนาะพี่น้องเนาะ ที่เคยเข้าใจผิดหรืออะไรยังไง ได้ยินคลิปนี้แล้ว ได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับ น่าจะดีขึ้นนะครับ น่าจะเปิดใจกว้างมากขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะเด็กสองคนนี้พี่น้องครับ เขาฮักกันนะครับ ศิลปินนะครับ ทุกคนในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นฮักเพิ่นแพงกันนะครับ บ่มีผู้ใดดอกครับ จ้องจะทำลาย จ้องจะทำลาย และอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็คือเบอร์ 1 ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้วนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ปฏิเสธบ่ได้พี่น้องครับ มาลัยก็นัมเบอร์วันนะครับ ล่าสุดก็ล้านแตกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ งานเข้ามาอีกหลากหลายมากมายนะครับ เปิดฤดูกาลมาแทบจะไม่ได้หยุดเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ จั่งใดก็แล้วแต่นะครับ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะครับ บ่ว่าสิเป็นน้องฮักแพงหรือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ พี่น้องครับ สู้ๆ ครับ และทุกคนที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางนี้ น้องใหม่เข้ามา ผมเชื่อนะครับว่าเจอแน่นอนครับ กับกระแส เจอแน่นอนครับ กับคำว่าดราม่า เพราะฉะนั้นอย่ากลัวนะครับ เฮาเฮ็ดดีอยู่แล้ว เฮ็ดดีต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ พ่อๆ แม่ๆ FC เพิ่นเห็นเองนั่นแหละนะครับ ส่วนมาลัยอีหยังนั่นน่ะ เดี๋ยวมันก็ตามมาเอง ถ้าเราประพฤติตัวดี ปฏิบัติตัวดี อยู่ในขอบ อยู่ในเขตนะครับ พี่น้องครับ พ่อๆ แม่ๆ เพิ่นฮักเพิ่นหอม เพิ่นก็ส่งต่อ ส่งให้นะครับ พี่น้องครับ เอ้า คลิปนี้สั้นๆ ส่ำนี้แหละครับ กิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วบ่ถืกบ่ควรบ่สุภาพ กราบขออภัยนะครับ บ่มีเจตนาใดๆ บ่ดีครับ พี่น้องครับ